สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคือวิชาภาษาจีนพื้นฐานหนึ่งสำหรับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับสิบ นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราจะมาทบทวนเนื้อหาก่อนสอบปลายภาคกันนะคะ วันนี้วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะอ่ะ ก่อนอื่นดูจำนวนสมาชิกก่อนนะคะ เรามี สิบเจ็ด คน สิบเจ็ด คนนี้อยู่กับครูก่อนจนสอบเสร็จแล้วถึงไปได้นะลูก อ่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มที่เนื้อหานะคะ การถามอายุค่ะ จำประโยคที่ใช้ในการถามอายุได้ไหมคะ
你今年多大？
หนี่จินเหนียนตัวต้าเก่งมาก ใครตอบลูก ชื่ออะไรคะ
ออนกัญญาค่ะ
โอเค ออนกัญญาเก่งมากค่ะ อ่ะ เราจะมาทวนศัพท์ทีละคำที่ครูต้องใช้ออกสอบแน่ๆนะคะ เพื่อที่เดี๋ยวเราไปทำข้อสอบปุ๊บเราจะได้ทำได้ คำแรกคำว่าปีนี้อ่านว่ายังไงคะ
今年ค่ะ
เหินห่าว จินเหนียน ถูกต้องค่ะ อ่ะ คนอื่นๆก็ฟัง ถ้าออกเสียงตามได้ก็ออกนะคะ ถ้า ถ้าไม่ไม่สะดวกเปิดไมค์ก็จำนะลูก จินเหนียน แปลว่าปีนี้นะคะ จินเหนียน ต่อไปค่ะ คำศัพท์คำที่สองคือคำว่า แป๊บนะคะ ทำไมมันไม่ขยับ อ่ะ คำว่าอะไรคะ
多大？
เหินห่าว คำนี้ออกเสียงว่าตัวต้านะคะ ตัวต้าแปลว่าอะไรคะ ตัวต้า
อายุอายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ ตัวต้าแปลว่าอายุเท่าไหร่ค่ะ ต่อไปค่ะ รวมกันเป็นอะไรคะ หนีจินเหนียน
你今年多大？
หนีจินเหนียนตัวต้านะคะ หนีจินเหนียนตัวต้าแปลว่าอะไรคะ
ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่
เหินห่าว ปีนี้คุณอายุเท่าไหร่ ถ้าใครจะช่วยออนกัญญาตอบคำถามครูก็ช่วยได้นะลูก วันนี้ครับสุดท้ายแล้วมามาพูดกันหน่อยเร็วนะคะ อันนี้ออกสอบแน่นอนนะคะ จินเหนียนตัวต้า หนีจินเหนียนตัวต้า ยังไงครูก็ออกนะคะ ต่อไปค่ะ เรามาทบทวนตัวเลขกันค่ะ มาดูกัน อ่ะ นับ นับ เดี๋ยวนับเป็นชุดค่ะ เอาสี่ สี่เลขแรกก่อน 一二三四 อ่ะ ลองออกดูค่ะ 一二三四
ครูครับครูครูครับ
一二三四
一二三。
อ่ะ ชุดที่สองนะคะ
ครูครับ
ค่ะ ว่าไง ใครมาเพิ่มปะคะ
เอิมไม่ครับขอออกเข้าใหม่ก่อนครับมันจะถึงยังไม่รู้
อ่า ชื่ออะไรลูก ใครจะออกแล้วเข้าใหม่
ชินภัทรครับ
ค่ะ กลับเข้ามานะลูก ตอนนี้เหลือสิบหกแล้วอะหายไปคนหนึ่งแล้วค่ะ กลับเข้ามานะคะ อ่ะ 一二三四 แล้วก็อู่ลิ่วชีปา อู่ เด็กๆอ่านตามอู่ลิ่วชีปา
六
มีอู่กับลูกอู่
โอ้โหครับออกกันเต็มเลยครับ
โอ้ย หนู ครูนัดสอบนะลูก ไปไหนอะคะ งั้นครูอ่ะ งั้น งั้นครูไม่ทวนแล้วนะ ครูสอบเลยนะ ถ้าแบบเนี้ย ไม่งั้นก็ไปหมดสิลูก เอาแบบไหนคะ เด็กๆคุณครูตามไม่ไหวแล้วนะลูก เพราะว่าครูตามก่อนหน้านี้ก็คือตามให้เด็กๆมาทำแบบฝึกหัดออกกับครูอะค่ะ ครูก็ตามทุกคนเลยลูก โทรตามทุกคนเลยนะคะ ถ้าไม่งั้นครูก็ต้องโทรอีกรอบแล้วเนี่ย เพื่อตามเด็กมาสอบเนาะ อย่าเพิ่งออกนะคะ จะทวนไหมลูก ทบทวนไหมคะ หรือจะสอบเลย สอบเลยไหมคะ
ได้หมดครับ
งั้นสอบเลยเนาะ เพราะว่าเด็กไม่
ตอบเลยก็ได้
อ่า เด็กไม่อยู่รอครู ตอนแรกครูว่าจะทวนก่อน จะได้มีความรู้ไปสอบนะคะ อืม อ่ะ งั้นสอบเลยแล้วกันเนาะ
ค่ะ